ครับต้มหมู ต้มสุกหรือต้มให้หมาดก็ได้นะครับ สุกก็อย่าสุกให้เปื่อยนะครับ สุกพอ เอ่อมันซอยได้ซอยง่ายเนาะ บางท่านบางคนเขาก็ต้มหมาดๆเอา หรือบางคนเขาก็จะสั่งมาจากข้างนอกเลย สั่งจากทางร้าน ให้เขาซอยให้ อย่างนี้ถ้าไม่สะดวกก็ บางร้านเขาก็จะซอยให้บางถ้าบางร้านเขาไม่มีเวลาเขาก็ไม่ซอยให้ แต่ส่วนมากผมก็จะเอามาซอยเอง นะครับ เราต้มให้สุก นะครับ ต้มให้สุก ต้มให้สุกแล้วก็ พอมันสุกแล้วเราก็ตักออก เพื่อที่จะไปขูดขน นะครับนี่ครับกะละมัง เอา นี่เรากำลังหยิบ ไอ้ที่มันสุกออกไอ้ส่วนที่ไม่ไม่สุกแต่ยังไม่ไม่ ยังไม่สุกเท่าไหร่เราก็เก็บไปก่อน เพื่อที่จะให้มันสุก พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ พลิกซ้ายพลิกขวา อันนี้ก็ทำอยู่สามสามกระทะ ถ้าทำกระทะเดียวคงจะไม่ไม่ไม่ทันกิน <laughs> เพราะต้องสามกระทะนะครับผมนี่ นี่ครับค่อยๆแยกค่อยๆกลับมันให้มันสุกให้ทั่ว นะครับผม